รอยไทยไอเดีย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมตามรอยรสชาติอาหารไทยแท้ๆนะคะ แต่เราจะเติมไอเดียใหม่ๆ ให้คุณผู้ชมไปลองทำรับประทานกันค่ะ วันนี้เมนูของเราชื่อว่าผัดปลาหมึกเขียวหวานพิโรจน์โอ้โหพิโรจน์ยังไงคะพิโรจน์ด้วยการมีพริกขี้หนูสด และก็มีตะไคร้สดค่ะ ความพิโรจน์ของมันจะกลมกล่อม ต่อเมื่อเราจะใช้รอยไทยนะคะ เป็นน้ำแกงเขียวหวานกล่องเล็กค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำน้ำมันใส่ก่อน เพราะว่ามันเป็นการผัดนะคะ ลงกระทะไม่ต้องเยอะประมาณ สอง ช้อนนะคะ สอง ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำเอา คราวนี้แปลกค่ะ ปลาหมึกใส่ก่อนนะคะ และตามด้วย น้ำแกงรอยไทย ใส่ไปนิดหน่อยก่อนนะคะ ความพิโรธของเราก็คือพริกขี้หนูสด ใส่น้ำแกงรอยไทยนะคะ นิดนึงเราจะทำน้ำแกงแบบคลุกคลิกนะคะ แบบนี้เป็นผัดคลุกคลิก เสร็จแล้วคุณผู้ชมจะนำตะไคร้สดของเราค่ะใส่ลงไป พอปลาหมึกสุกนะคะ คุณผู้ชมก็โรยใบมะกรูด แล้วก็โหระพานะคะ เติมตะไคร้ฝอยอีกสักนิด ก่อนจะตักขึ้น ง่ายๆนะคะ เพียงไม่กี่นาทีคุณผู้ชมก็จะได้ผัดปลาหมึกเขียวหวานพิโรจน์ไว้รับประทานกันทั้งครอบครัวแล้วค่ะ รับรองค่ะต้องติดใจกัน เอาละค่ะ พบกับป้อได้ใหม่นะคะ จันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ